เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดคนศรีสะเกษจะรับรู้ว่าเรามีสมบัติตรงนี้ อยู่ที่ไหน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของวิชาการทางศิลปากรเราก็ต้องเคารพ ว่า ควรจะเที่ยวควรจะเยี่ยมเยือนควรจะอะไรยังไงได้ขนาดไหน
ได้ก็คุยนะครับเขาก็จะใช้วิธี เขาเรียกอะไรอ่ะชักจูงให้เข้ามาเป็นพวก คุณทำเกลือได้10 หาบใช่ไหมเราขอหาบหนึ่ง แล้วเราจะคุ้มครองคุณอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนระบบเจ้าพ่อ ที่เราดูในหนังอะครับก็จะเป็นแบบนั้นนั้นเนี่ยตอนนี้ก็จะไม่ค่อยมีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งหรือเรื่องศึกสงครามอะไรกันมากมายนะครับจน สมัยประมาณพุทธศตวรรษที่20ไปแล้วเนี่ยครับก็จะมีคนอย่าง พวกเราที่พวกเรารู้จักนะครับทั้งชาวกุยชาวเขมรนะครับเริ่ม อพยพเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้ นะครับ แล้วก็เริ่มมีวัฒนธรรมโดยเฉพาะคนที่เป็นชาวกุยเนี่ยนะครับชาวกุยเป็นคนที่ เรารู้ว่าเขาเลี้ยงอะไรนะเขาเลี้ยงช้างใช่ไหมครับแต่ว่ากุย ถ้าใครไปศึกษาจริงๆกุยก็มีหลายอาชีพนะครับเลี้ยงช้างเป็นหนึ่งในอาชีพที่เรารู้จักดีนะครับเพราะเราใช้ช้างสมัยก่อนเนี่ยใช้ช้างเยอะมากก็ให้ความสำคัญกับช้างแล้วก็เลยให้ความสำคัญกับคนกลุ่มนี้นะครับชาวกุยเนี่ยมีลักษณะพิเศษอย่างนึงก็คือว่าถึงเขาจะมีวัฒนธรรมที่สูงอะครับแต่ว่ากุยเขาจะไม่มีภาษาเขียนเนาะพอไม่มีภาษาเขียนเนี่ยเขาก็ต้องรับวัฒนธรรมลาวมานะครับพอรับวัฒนธรรมลาวมาพอรับตัวหนังสือระบบการเรียนอะไรมาเนี่ยเขาก็รับวัฒนธรรมลาวมาด้วยนะครับ ซึ่งหนึ่งในวัฒนธรรมลาวก็คือการนับถือพุทธ <laughs> การนับถือพุทธมันก็ตามมาด้วยอะไรครับ การสร้างศาสนสถานในพุทธศาสนาใช่ไหมครับงั้นเนี่ยมันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสระน้ำเนี่ยครับแล้วก็ถัดไปที่เป็นเจดีย์หกเหลี่ยมนั่นก็จะเป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นในวัฒนธรรมพุทธศาสนาแบบล้านช้างนะครับซึ่งอาจจะเป็นพวกกุยที่ได้รับอิทธิพลจากพวกเรามาอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้สำนักงานผมก็พยายามที่จะมาพัฒนาที่เนี่ยนะครับเราก็มีส่งเจ้าหน้าที่มาทำข้อมูลโบราณวัตถุที่พบ ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ได้ท่านผู้ว่ามาอีกรอบหนึ่งนะครับพอมีเวลาก็ลองเข้าไปดูที่พิพิธภัณฑ์ได้ครับน้องๆที่พิพิธภัณฑ์เขาทำข้อมูลให้วัดเอาไว้ครับเป็นประเภทโบราณวัตถุแล้วก็ ถ้าทราบที่มาที่ไปเขาก็จะใส่ ข้อมูล record ไว้ให้ครับว่าใครเป็นคนมอบให้พบที่ไหนอะไรประเภทนี้ครับอายุโบราณวัตถุ อยู่ในชื่ออะไรอยู่ใน อายุสมัยไหนครับก็จะ ในสมัยทวารวดีครับประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 ก็คือประมาณพ.ศ. 1200 ไปแล้วแต่ว่าก็จะมีหลังจากที่เขาสร้างไปแล้วนะครับแล้วก็ถูกทิ้งร้างไปเนี่ยก็จะมีคนที่ เข้ามาอยู่ในสมัยหลังนะครับเขาก็มาสร้างต่อเติมขึ้นมาคือสร้างเพิ่มขึ้นมานะครับส่วนที่เป็นโบราณสถานในสมัยแรกนะครับถ้าเราสังเกตตรงสีของอิฐนะครับ อิฐที่อยู่ข้างล่างแล้วสีออกขาวๆหน่อยนะครับอันนี้นะครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ย เขาจะไม่ รื้อของเดิมนะครับแต่ที่เขาจะทำกันโดยปกติก็คือสร้างต่อขึ้นไปนะครับนั้นเนี่ยโบราณสถานที่มีอายุ มากๆแล้วก็มีคน เข้ามาสักการะบูชาอยู่ตลอดเนี่ยเราก็จะสังเกตได้โดยตรงนี้ครับว่ามันจะมีของที่ก่อสร้างหลายสมัยในที่เดียวนะครับ ที่เป็นร้านช้างแน่ๆนะครับก็คือไอตัวที่ล้อมรอบเนี่ยครับที่เป็นตัวกำแพงแก้วครับน่าจะสร้างขึ้นทีหลัง นะครับ ก็ลักษณะที่เขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นทวารวดีก็คือส่วนที่มันเป็นกระเป๋อ ภาษาวิชาการโบราณคดีเรียกกระเป๋อครับคือส่วนที่มันยื่นออกมา คือปกติฐานเจดีย์มันจะเป็นหน้ากระดานเป็นเส้นตรงเรียบๆใช่ไหมครับแต่ว่าของในสมัยทวารเนี่ยมันจะทำเป็นเหมือนกับว่า เป็นกล่องนะครับกล่องเล็กๆเอาไปวางไว้ที่ตัวฐานเจดีย์ทำให้มันกลายเป็นเหมือนกับฟันเลื่อยอะครับ ตรงนั้นไอ้ตรงฟันที่ยื่นออกมาครับเราเรียกว่ากระป๋อง ถ้าเกิดว่าอ่านหนังสือที่ไหนเขาเขียน คำว่ากระป๋องก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นช่องเล็กๆนะครับที่มีปูนปั้นที่เป็นรูปคนอยู่นะครับ อันนี้น่าจะมาทำทีหลังครับ ตรงนั้นนะครับที่เรียกว่ากระป๋องมันจะยื่นออกมามันจะ เจอแบบนี้เยอะที่แถวนครปฐม ครับซึ่งโบราณสถานในสมัยทวารวดีเนี่ย ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะเจอน้อยมาก ครับน้อยน้อยมากๆเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันถูกทำลายลงไปเยอะมากแล้วก็ ความที่เป็นโบราณสถานขนาดเล็กนะครับถูกไถทิ้งได้ง่ายก็เลย เหลือให้เราเห็นเนี่ยน้อยมากนะครับถ้า ที่เหลือเยอะๆก็จะแถวๆที่ฟ้าแดดหนองยางที่กาฬสินธุ์ครับ อันนั้นก็จะเยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นเมืองที่มีเจดีย์อยู่เยอะมากแล้วก็ที่นครราชสีมาครับที่เมืองเสมา ครับตอนนั้นก็จะเป็นกระจัดกระจายที่ร้อยเอ็ดก็จะเจอบ้างครับที่แถว เมืองสวงครับแล้วก็จตุรพักษ์พิมานอะไรประมาณนี้ครับ ของก้อนนี้ก็หมดแล้วครับก็จะเป็นพื้นดินธรรมดาซึ่งสันนิษฐานว่ามันก็แปลกๆอยู่ครับเพราะว่า ถ้าเกิดเป็นตัวโบราณสถานปกติเนี่ยมันจะมีการบดอัดเพราะว่าในสมัยก่อนมันไม่ใช้ระบบเสาเข็มเอาดินถมครับ ไม่ใช่บ่อครับจะเป็น อาคารโบราณสถานนะครับน่าจะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าธาตุนะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็ ในสมัยก่อนเนี่ย ในสมัยก่อนเวลาเขาก่อสร้างอาคารพวกนี้ครับเขาจะไม่สร้างให้แบบ อิฐก่อหมดทั้งอันนะครับ เขาจะสร้างอิฐเฉพาะที่เปลือก แล้วก็เอาเศษดินเศษหิน นะครับอัดเข้าไปข้างในเป็นแกนนะครับ เพื่อ ลดน้ำหนักของตัวสิ่งก่อสร้างด้วยแล้วก็ประหยัดงบด้วยครับ ถ้าเกิดว่า เราอิฐ
อันนี้คือบ่อ
หมดทั้งองค์อะครับมันก็จะใช้อิฐจำนวนมากครับเขาก็เลยใช้วิธีที่ ก่ออิฐเนี่ยแค่เปลือกข้างนอกแล้วก็ถมดินอัดเข้าไปครับแล้วก็ก่อสร้างให้มันเป็นรูปทรงขึ้นมา อันนี้ก็
เป็นโบราณสถานอยู่ที่
น่าจะเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่อะครับแล้วก็สันนิษฐานว่า
อำเภอราศีสไลย
น่าจะมีช่วงอายุอยู่ในประมาณสักเขาทำล้านช้างประมาณพุทธศตวรรษประมาณพ.ศ. 2300 กว่าๆไปแล้วอะครับช่วงที่ ชาวลาวหรือว่าคนกุยอะครับได้เริ่มอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่นี่ครับ ใช่ครับหลังจากอันแรกครับก็คือคนที่เข้ามาเนี่ยเขา เข้ามาเขาสร้างอันนี้แล้วเขาก็ไปซ่อมตัวโน้นด้วย ครับ เขาก็ยังใช้งานอยู่ แล้วก็ที่เราจะไปดูหมายเลข3ที่อยู่ตามด้านโน้นก็น่าจะสร้างขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันครับแต่ที่นี่แปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่พบโบราณสถานในสมัยเขมรที่นี่ครับ ก็อาจจะเป็นว่าพวกเขมรเนี่ยเขามาแต่เหมือนกับว่าส่งอะไรเขาไม่ได้มาปกครองที่เข้มข้นมากเลยไม่มี หน่วยงานปกครองของเขาอยู่ที่นี่ครับแต่ว่า ผู้นำชุมชนที่เนี่ย ไปขึ้นตรงกับเจ้าเมืองเขมรนะครับเพราะว่าเลยออกไปทางห้วยทับทันหรือว่า สระกำแพงใหญ่อะไรนั่นก็เป็นชุมชนเขมรขนาดใหญ่อยู่ครับ อ๋อ คือขุดเป็นเหมือนกับ ถ้าดูในหนังมันเหมือนสนามเพลาะอะครับ จากข้างล่างเนี่ยเข้ามาแล้วก็จะดูว่า เปลือกของมันอ่ะหนาสุด อยู่เยอะออกมาเท่าไหร่ครับเสร็จแล้วก็จะออกไปซ้ายขวาเพื่อจะดูว่า รูปทรงของอาคารเนี่ยมันเป็นรูปทรงยังไงครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยก็ทำยากหน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเอาดินออกไปแล้วอ่ะดินที่มันพยุง ไอตัว อาคารอยู่เนี่ยมันไม่มีตัวพยุงแล้วอะครับมันก็จะทรุดออกเพราะนั้นก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะขุดไปแล้วก็ค้ำไปเรื่อยๆครับ
ตัวนี้คือตัวภายในเจดีย์ ดีจะขึ้นเนี่ยตัวนี้คือ
ใช่ครับ อันนี้คือข้างในแล้วครับ
ข้างในเจดีย์
ครับไอ้ผิวนอกก็คือส่วนที่เรายืนอยู่เนี่ยครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นตัวเป็นองค์เจดีย์ใช่ไหมข้างนอก
ข้างในนั่นแหละครับ แต่ว่าข้างในเป็นแกนครับ ถ้าเกิดว่าใครไปดูที่เขาขุด อย่างที่ลพบุรีอะครับ ที่เขาขุดแล้วขุดเจดีย์สมัยอยุธยาแล้ว มันมีเหมือนกับช่องตารางดวงอ่ะ อันนั้นแหละครับคือเขาเรียกว่าแกนข้างใน มันเป็นเหมือนกับ วิศวกรรมในสมัยก่อนนะครับ ที่เขาจะ สร้างฐานเป็นเส้นนะครับ ให้มันไขว้ไปไขว้มาเพื่อที่จะ ให้มันรับน้ำหนักครับ มันก็จะเป็นช่องเล็ก ๆ แล้วมันจะคล้ายๆกับ กระดานดวงของหมอดูครับ แบบนั้นแหละครับ
เคาะดูตรงกลางนะครับ มันจะดังคล้ายๆมันเป็นโพรงข้างใน
อ๋อ
แล้วก็รอบบริเวณเนี่ยมันจะแน่น ผมสงสัยทุกวันนี้เลยว่า ข้างในเนี่ย มันจะมีอะไรมั้งแบบ ไม่แบบดินมันถมไว้ก่อนไหมประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ ใช่ครับ มันคือเวลาปกติอ่ะก่อนที่เขาจะสร้างโบราณสถานพวกนี้ครับ มันไม่มีสมัยก่อนไม่มีระบบเสาเข็ม ไม่มีระบบคานนะครับ เขาก็จะใช้วิธีอัดดินอย่างที่บอกตะกี้คือ ไอ้การอัดดินแบบที่เราเจอหมายเลขหนึ่งเนี่ย มันก็ยังใช้ต่อมาเรื่อยๆจนถึงช่วงที่เรารับวิทยาการฝรั่งนะครับ โบราณสถาน รู้จักพระปรางวัดอรุณเนาะพระปรางวัดอรุณก็สร้างด้วยหลักการเดียวกัน ก็คืออัดดินข้างล่างให้มันแน่น ไม่ได้ใช้ระบบเสาเข็มนะครับ เวลาเขาซ่อมพระปรางวัดอรุณก็เลย ต้อง ตอกเสาเข็มไม่ได้ แต่ใช้วิธีเทคานใหม่ ก็คือเทคอนกรีตนะครับ เป็นคานแล้วก็เอาไปยัดเข้าไปข้างใน ครับ แต่ข้างในเนี่ยวัดข้างใต้วัดอรุณไม่ใช่ดินอัดนะครับ ทราบไหมครับเป็นอะไร โอ่งครับ โอ่งกับท่อนซุง คือพระที่มันทรุดลงมาเพราะว่าโอ่งมันแตก พอโอ่งมันแตกเนี่ย เมื่อก่อนมันแตกนิดๆหน่อยๆก็ไม่มีปัญหาครับ พอมันเริ่มแตกเยอะก็เหมือนเสาเข็มที่มันร้าวอะครับ พอมันแตกเยอะมันก็ไม่มีที่รับน้ำหนักมันก็จะเริ่มทรุดนั่นแหละครับเขาก็เลยต้องมาซ่อมครับ
แต่พอครับ
แต่ใช้วิธีซ่อมแบบเปลี่ยนโอ่งมันก็ไม่ได้ครับ ดินที่ เราเหยียบอยู่ปัจจุบันเนี่ย ใต้ลงไป1ถึง ประมาณ1 เมตรครึ่งเนี่ยมันก็น่าจะมีอะไรที่อยู่ใต้นี้ด้วยนะครับ แต่เนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นป่าแล้วก็มีใบไม้ปกคลุมเยอะ นะครับ เราก็เลยจะไม่เห็น โบราณวัตถุที่อยู่บนพื้น ซึ่ง เป็นเรื่องปกตินะครับ เวลาผมไปสำรวจเนี่ยแล้วโนนไหนที่เขาไม่ได้ขุด หรือว่าชาวบ้านไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยเนี่ย เป็นที่ปู่ตา ที่เขา ไม่ไปก่อสร้างอะไรเนี่ย ผมก็ไม่เจออะไรเหมือนกัน นะครับ แล้วหลังจากนั้นอีก 2-3 ปีเขาไปขุดบ่อ ก็เจอเลยครับ โบราณสถานที่เป็นหมายเลข3นะครับ ก็สังเกตว่าก็ ถ้า ตอนนี้สำนักงานผมเขาทำผังอยู่นะครับถ้าทำผังเสร็จแล้วก็ลองไปขอเขาดูได้นะครับก็จะเห็นตำแหน่งของตัวโบราณสถานที่อยู่ในพื้นที่ป่านี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ค่อยที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแผนผังสักเท่าไหร่นะครับคือในสมัยโบราณเนี่ย เวลาเขาจะสร้างสถูปหรือว่าสร้างเจดีย์อะไรเนี่ยสิ่งสำคัญที่เขาต้องทำอย่างหนึ่งคือ แผนผังเข้าใจความแผนผังเนาะก็คือ วางอยู่ตรงมุมไหนได้ นะครับเพราะว่าแต่ละมุมแต่ละทิศอ่ะมันก็มีความหมายของ เขาเรียกอะไรล่ะความหมายที่แฝงอยู่ในทางศาสนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าอันเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในผังอะไรเลยก็ ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะ ตอนที่สร้างเนี่ยครับเขาก็ไม่ได้ ก็คือ ไม่ได้มองถึงไอ้โบราณสถานหมายเลข1นะครับก็คิดว่า เอาแค่ตัว2กับ3นี่แหละ นะครับเพราะว่ามันสร้างอยู่ในสมัยเดียวกันใช่ไหมครับ อันเนี้ยมันจะเป็น
คล้ายๆสถูป
เจดีย์ทรงหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมแบบเนี้ยมันจะเป็นเจดีย์ที่สร้างในเขาเรียกอะไรว่าทำแบบล้านช้างนะครับเพราะข้างบนเนี่ยก็จะเป็น แบบที่เราเรียกว่าเจดีย์ทรงบัวเหลี่ยมนะครับอันนี้คือส่วนฐานที่มันเป็นหกเหลี่ยม คือเจดีย์บัวเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นเจดีย์ที่เขาเรียกว่าเป็น tradition ของกลุ่มชาติพันธุ์ที่รับ ของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวอะครับพวกลาวเนี่ย ไปไหนก็จะทำเจดีย์ทรงเนี้ยถ้าเราลองสังเกตนะครับ ออกไปจากภาคอีสานเนี่ย ถ้า เลยนครราชสีมาไปแล้ว เราจะเห็นเจดีย์ทรงหนึ่งทรงแบบเดียวกับพระธาตุพนมอะครับ แต่ว่าถ้าเลยนครราชสีมา มาทางบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ เจอไหมครับ ไม่เจอใช่ไหมอันนั้นแหละก็คืออัตลักษณ์ของแต่ละกลุ่มวัฒนธรรมที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราแต่ว่าที่ศรีสะเกษก็มีนะครับเจดีย์ทรงที่เป็นบัวเหลี่ยมอ่ะอยู่ที่วัดอะไรนะที่เป็นที่ตั้งของอำเภอขุขันธ์สมัยก่อนผมจำชื่อวัดไม่ได้
ของปราสาทตาเลง
ทางไปปราสาทตาเลงอะครับจะมีอยู่วัดหนึ่งมีสิมลาวด้วย แต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นพูดภาษาเขมร เขาบอกว่าเคยถามท่านประธานสภาวัฒนธรรมขุขันธ์ท่านบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่ว่าการเมืองขุขันธ์มันอยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
แล้วพอเขาย้ายไปเมืองขุขันธ์เนี่ย ก็เลย ย้ายไปตรงอำเภอปัจจุบันนะครับแล้วก็ พวกที่ทำราชการกับสยาม ต้องขอเรียกว่าสยามก่อนนะครับพวกที่ทำราชการกับสยามเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนลาวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับคนลาวคือข้าราชการท้องถิ่นของสยามในสมัยนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลาวก็เลยมาอพยพมาอยู่ตรงนี้เยอะแล้วก็สร้างวัด สร้างธาตุอะไรที่เป็นลักษณะของลาว ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะมีโบราณสถานวัฒนธรรมลาว ที่อยู่ในดงของคนที่พูดภาษาเขมรครับ อันเนี้ยคือท่านเล่าให้ผมฟังแบบนี้ครับผม ครับวันนี้ก็มาถึง หลังที่4นะครับอันนี้เราจะเห็นลักษณะของเจดีย์ใน สมัยทวารวดีที่ชัดเจนที่ผมบอกว่ามันเป็นกระเป๋อครับเนี่ยแหละครับ ด้านหนึ่งจะมีกระเป๋อ3อัน ครับซึ่งเราจะไม่เห็นเจดีย์ที่เป็นกระเป๋อแบบนี้ ในรุ่นหลังๆ เห็นไหมครับเขมรก็ไม่ใช้ เพราะว่าเขมรปราสาทเขมรเนี่ยเขารับวัฒนธรรมมาจากที่เป็นพวกอะไรอ่ะพวกเจนละครับเขาก็จะสร้างอีกแบบหนึ่ง ครับ ทีนี้ถ้าเราไปเจอพวกโบราณสถานเนี่ย แล้วเราจะคิดว่ามันเป็นไม่เป็นนะครับดูที่อิฐก็ได้ครับเพราะอิฐในสมัยก่อนเนี่ยจะใหญ่มาก ใหญ่แล้วก็หนาครับเพราะว่าแต่ว่าขนาดเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าเขาสร้างด้วยมือครับ1 ต่อ 1มันไม่มีโรงงานในเหมือนสมัยปัจจุบันก็คือทำกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ขนาดมันก็แค่ใกล้เคียงครับ แต่ว่า ถ้าสำหรับ โบราณสถานหมายเลข4องค์นี้นะครับอันนี้ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับที่ข้างล่างเนี่ย อิฐจะมี2สี นะครับมันจะแยกชั้นที่ชัดเจนเลยว่า สีออกขาวๆกับสีออกส้มๆนะครับอันนี้เราก็สามารถแบ่งได้ว่ามันเคยถูกซ่อมมาแล้ว ครับผม คือถ้าอิฐสมัยเดียวกันเนี่ยถ้ามันจมดินอยู่พร้อมกันยังไงสีมันก็จะเหมือนกัน ครับก็จะเห็นได้ว่าในน่าจะถูกต่อเติมขึ้นในงานในสมัยล้านช้างนั่นแหละครับก็คือคนมาอยู่ที่เนี่ยแล้วก็อาจจะ ต่อเติมจากฐานเดิมขึ้นมาซึ่งแตกต่างจากหมายเลข1นะครับหมายเลข1เนี่ย ที่เราไปดูแหละเราจะเห็นว่าบางด้านเนี่ยมันจะมีดินอยู่เลยนะครับอิฐเนี่ยปูอิฐอีกชั้นหนึ่งปูอยู่บนดินก็แสดงว่าเขาไม่ได้เอาดินออกเขาก่อเห็นมัน คือมันอาจจะมีดินคลุมอยู่นะครับก็แล้วก็ก่อขึ้นไปเลยนะครับคิดว่ามันรับน้ำหนักได้ก็ก่อขึ้นไปแต่อันเนี้ยก็คือเอาดินเก่าออกหมดนะครับแล้วก็เรียงขึ้นใหม่ๆครับ อันนี้ก็เข้าใจว่าเขาน่าจะทำได้ประณีตกว่าเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันเขาก็ยังรักษาทรงข้างล่างอยู่นะครับก็คือมันมีกระเปาะก็ยังทำกระเปาะต่อขึ้นมานะครับแต่ว่าคนที่สร้างเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่ากระเปาะมันคืออะไรเขาก็สร้างแค่ส่วนตรงกลางนะครับให้เป็นซุ้มพระ เพราะในเจดีย์แบบลาวเนี่ยถ้าเราสังเกตมันจะมีซุ้มพระอยู่สี่ด้าน ใช่ไหมครับ นั่นคือสิ่งที่คนที่ทำเนี่ยคุ้นเคยว่ารูปทรงเจดีย์มันเป็นแบบนี้นะ เวลาเราซ่อม เราไม่รู้อะว่าในสมัยก่อนอ่ะไอเหนือจากไอสีออกขีดออกขาวๆมันเป็นยังไงอ่ะไม่รู้แต่รู้ว่า ไอฉันเคยเห็นมาแบบเนี้ยนั้นฉันก็ก่อขึ้นมาแบบเนี้ยแต่ว่าก็รักษารูปทรงเดิมของเขาหน่อยนะครับก็ก่อขึ้นมาครับผม
วัสดุที่ดินที่ใช้ทำเนี่ยอยู่แถวนี้ไหม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยวัสดุที่เป็นอิฐอ่ะเราคิดว่าเขาน่าจะทำแถวๆนี้แหละครับคืออย่างแรกเนี่ยมันต้องเป็นดินเหนียว แล้วส่วนผสมเนี่ยก็เข้าใจกันว่า ก็ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีฟางแล้วก็มีทรายแต่ส่วนใหญ่ก็คือดินเหนียวที่สามารถ ปั้นอิฐได้ครับเพราะว่าดินไม่ใช่ดินทุกประเภทที่ทำอิฐได้ครับต้องเป็นดินเหนียว ทีนี้ถ้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไม่ทราบหรอกครับว่ามันเอามาจากที่ไหนเพราะว่า หลังจากที่ขุดบ่อดินเนี่ยเอามาปั้นอิฐแล้วเนี่ยไอ้บ่อตรงนั้นก็จะกลายเป็นสระน้ำไป ครับ เพราะถ้าพอน้ำท่วมไปแล้วเนี่ย ดำน้ำลงไปดูไม่ได้ครับก็จะอยู่แบบนั้นแต่ก็สันนิษฐานคือมันต่างจากโบราณสถานที่สร้างด้วยหินนะครับถ้าสร้างด้วยหินเนี่ยก็คือต้องมองหาเลยว่าตรงนั้นมีภูเขาไหม ถ้าไม่มีภูเขาอ่ะส่วนใหญ่เขาจะใช้ศิลาแลง เพราะศิลาแลงบ้านเราเนี่ยขุดลงไปมันก็เจอแล้วใช่ไหมครับเพราะศิลาแลงเนี่ยตอนที่ขุดเจอใหม่ๆมันจะอ่อนอยู่ ครับมันจะไม่แข็งมากมันจะสามารถที่จะตัดเป็นก้อนๆได้ตอนนี้ก็ยังมีบ่อแลงอยู่ที่ ปราจีนบุรีอะครับเวลาเขาตัดเขาก็ตัดตอนที่มันยัง มันอ่อนอยู่ครับพอมันโดนออกซิเจนเข้าไปได้สักชั่วโมงหนึ่งมันก็จะกลายเป็นหินแข็ง ครับผม ปราจีนนะครับ มันมีบ่ออยู่ที่ปราจีนครับ ก็เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่ากรมศิลปากรจะบูรณะโบราณสถานที่ต้องใช้ศิลาแลงเนี่ย ต้องสั่งพิเศษนะครับเพราะว่า ปกติเนี่ยเขาจะตัดไซส์เนี่ยขนาดเท่ากับ แผ่นที่เขาปูหินนะครับหรือว่าแผ่นปูพื้นถ้าเกิดเราจะสั่งไซส์ที่เอามาสำหรับทำปราสาทเนี่ย เขามาจากที่เดียวกันเนี่ย ในปัจจุบันที่เอามาซ่อมมาจากที่เดียวกันมันก็เกิดปัญหาอีกว่า มันไม่สามารถที่จะคงสภาพอยู่ได้นานเหมือนอิฐโบราณ ครับอย่างที่เมืองเสมาเห็นได้ชัดเลยมันอยู่บนแหล่งเกลือแล้วเนี่ย
คนต้องมาเที่ยวถ้ามาได้รับความรู้
มันจะผุ ครับแต่อิฐโบราณไม่ผุนะ
ครับ
อิฐปัจจุบันเนี่ยที่มีเทคโนโลยีสูงๆเนี่ยเอาไปก่อแทนอิฐโบราณอิฐปัจจุบันผุ เหลือแต่ปูนนะครับปูนที่ยาก้อนอยู่คืออิฐมันหายไปเลยเป็นผง
ถ้ามีการท่องเที่ยว
ครับ อิฐก้อนหนาเนี่ยแล้วถ้า เผาไม่ดีข้างในมันจะไม่สุกอะครับแล้วมันจะ มันก็ยังเป็นดินอยู่แต่เท่าที่ดูเนี่ยคือข้างในมันก็สุกหมดแล้วทั้งก้อนนะครับ ก็คือการควบคุมไฟดีมากให้อากาศร้อนเนี่ยมันเข้าไปข้างในได้ครับมันก็เลยทำให้อิฐเนี่ยมันแกร่งทั้งก้อน